สวัสดีครับผมนายแพทย์พิชัย ทีฆภาคย์วิศิษฎ์ นะครับ เราก็พบกันทุกวันอังคารนะครับ 2 ทุ่มตรง ในรายการอริยศาสตร์ 4.0 นะครับก็ บอกกล่าวกันด้วยนะครับว่าอริยศาสตร์ 4.0 ก็เป็นเรื่องของ อริยสัจ 4 นั่นเองนะครับแต่ว่านำมาพูดในเวอร์ชั่น ปัจจุบันนี้นะครับ ก็เพียงแต่ใช้ภาษา สมัยใหม่เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเนื้อหาเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ อริยะแปลว่าพัฒนาแล้ว นะครับแปลว่าประเสริฐ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราอาจจะใช้คำว่า civilization ก็ได้นะครับ ก็ คงเป็นยุคสมัยที่ เราอาจจะต้อง ยกระดับจิตใจ ให้สมกับเป็นเมืองพุทธนะครับ ทีนี้ก็เราก็พูดกันมาหลายตอนนะครับผมก็ค่อยๆปูพื้นลงมาตามลำดับนะครับ คราวที่แล้วเราก็พูดเรื่องความเชื่อ นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง การกระทำ เพราะว่าคนเราเนี่ย มีความเชื่ออย่างไรก็จะทำอย่างนั้น นะครับหรือว่าจะมีพฤติกรรมแบบนั้น ซึ่งผมก็จะ เอามาพูดในแง่ที่ว่าเป็นเรื่องของการย้ำคิดย้ำทำ นะครับ คือเราจะพบว่ามนุษย์เนี่ย ก็มีความเชื่อที่ยากที่จะเปลี่ยนนะครับใครมีความเชื่ออย่างไรก็จะ เชื่ออย่างนั้นไปตลอด นะครับ แล้วก็เหมือนกับการกระทำเหมือนกันก็ ทำอย่างไรก็ ทำกันมาแบบนั้นตลอด สังเกตดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยการย้ำคิดย้ำทำเนี่ย มันเป็นไปตามอำนาจของกิเลสนะครับ มันเป็นไปตามอำนาจของ ตัณหา นะครับ แต่ว่า ธรรมดาแล้วเราจะไม่ค่อยจะสังเกตว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ นะครับ ในทางการแพทย์เองเราก็มีโรคทางจิตใจที่เรียกว่าย้ำคิดย้ำทำเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าในกลุ่มคนพวกนี้เนี่ย มันจะอยู่ในขีดที่ เหนือคนทั่วไป นะครับเรียกว่าเข้าขีด เกินไป นะครับ แต่ว่าไปแล้วเนี่ยมนุษย์ส่วนใหญ่ทุกคนเลยนะครับ ก็มีเรื่องการย้ำคิดย้ำทำอยู่ในใจทั้งนั้น เพียงแต่ว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่เราเรียกว่าปกติ นะครับ หรือจะเรียกว่า normal แต่ว่าไปแล้วเนี่ย มนุษย์ ควรจะมีระดับปกติที่ดีกว่านี้นะครับ ซึ่งถ้าเขาพูดในศัพท์ปัจจุบันจะเรียกว่า new normal ก็ได้ นะครับ แต่ new normal เนี่ยเราจะไม่เคยเจอมาก่อนใน คนทั่วไป นะครับเพราะว่าเรา มนุษย์ทุกคนแล้วเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำจนเป็นปกตินะครับ ทีนี้เรามาดูว่า มันเกิดมาได้อย่างไรผมก็อยากจะทบทวน ว่าการทำงานของจิตใจเนี่ย มันทำงานอย่างไรนะครับอันนี้ความจริงก็พูดกันมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ แล้วก็อยากจะให้ดู วงจรการทำงานของจิตใจนะครับว่ามันทำงานอย่างไร นะครับ นี่คือวงกลม นะครับของการทำงาน ของจิตใจนะครับ มันทำงานเป็นวงกลม ซึ่งในศัพท์นั้นศัพท์เดิมเราจะเรียกว่าวัฏฏะสงสารก็ได้ นะครับแต่การทำงานเป็นวงกลมแบบนี้ในภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า vicious cycle ก็ได้นะครับ เป็นวงจรแห่งความ เลวร้าย นะครับเพราะว่า มันทำให้เกิดทุกข์ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เริ่มต้นตรงนี้ นะครับ อธิบายตรงนี้ก่อน ว่าการทำงานเริ่มที่ พฤติกรรม นะครับ หรือ การแสดงออก ก็ทำให้เกิดการรับรู้นะครับ อย่าลืมนะครับมันวนมาอย่างนี้นะครับ มันวนมานะครับซึ่งจะอธิบายละเอียดตอนหลังว่า ลักษณะการวนอย่างนี้ มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะครับ เอาเป็นว่า มนุษย์มีการรับรู้ สัญญาณภาพเสียงอะไรพวกนี้นะครับ จนกระทั่งเกิดการสัมผัสรู้ แล้วเกิดความรู้สึกเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็วนกลับไปที่เดิม นะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราจะวนกลับไปที่เดิมแล้วก็วนไปรอบ การทำงานของ จิตใจก็จะเหมือนกับการทำงานของคอมพิวเตอร์นั่นเองซึ่งโปรแกรมมันเขียนเป็นวงกลมเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ต่างจากมนุษย์ตรงที่ว่า คอมพิวเตอร์ไม่มีความรู้สึกตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะไม่มีโลภโกรธหลง เหมือนมนุษย์ การที่มนุษย์มีโลภโกรธหลงเพราะว่าปัญหาใหญ่ของมนุษย์ก็คือมีการเสพติดตรงนี้ นะครับ ทำให้การแสดงออกเนี่ย มัน มีกิเลส มีโลภโกรธหลงเป็นเบื้องหลัง ตรงนี้ก็เป็นพื้นฐานที่เราพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ ตอนหลังนี่เราจะมาพูดเรื่องความเชื่อ นะครับ เราจะมาพูดเรื่องความเชื่อ คราวที่แล้วเราพูดว่าความเชื่อ มันเป็นการเสพติดชนิดหนึ่ง มันเป็นการเสพติดความคิด นะครับ ทำให้เรา เข้าใจหรือเชื่อ เรื่องราวต่างๆนะครับ คราวที่แล้วก็พูดรายละเอียดไปแล้วว่า ความเชื่อมีอะไรบ้างนะครับ มีประโยชน์อย่างไร มีโทษอย่างไร อันนี้ก็พูดไปคราวที่แล้ว วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการสืบเนื่องจากการความเชื่อนั่นเองนะครับ สิ่งที่สืบเนื่องจากความเชื่อเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการกระทำ นะครับ เราเชื่ออย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ การเชื่อหรือการกระทำนั้นเป็นจากการเสพติดนะครับ เบื้องหลังของความเชื่อหรือการกระทำของมนุษย์ แทบทุกอย่างเนี่ย มีเบื้องหลังมาจาก กิเลสตัณหา นั่นก็คือมีโลภโกรธหลงอยู่เบื้องหลัง และเป็นการเสพติด ทีนี้เราจะยกตัวอย่างว่าการกระทำอะไรต่างๆที่เป็น เรื่องเสพติดบ้าง นะครับอันนี้จะยกตัวอย่างนะครับ เรามีเรื่องของ ความเชื่อหรือการกระทำที่ลักษณะเหมือนกับย้ำคิดย้ำทำ เยอะแยะไปหมด นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ย ยกตัวอย่างว่า ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย ชาวบ้านเห็น คนคลอดบนรถ ฉุกเฉิน นะครับ เมื่อไหร่มีเหตุการณ์ว่า มีเด็กคลอดบนรถฉุกเฉินเนี่ย ชาวบ้านก็จะไปตามดูว่าไอ้รถฉุกเฉินนั่นน่ะ มีเลขทะเบียนอะไร นะครับ เพื่อที่จะเอาไปแทงหวย นะครับ ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งโทรทัศน์ทั้งอะไรเอามาประโคมกันนะครับ สังคมเราอยู่ด้วย การย้ำคิดย้ำทำแบบนี้แหละครับ นะครับ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่า civilization นะครับ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ สังคมที่ได้รับการพัฒนาทางจิตใจแล้วเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้ นะครับ ที่พูดนี่ไม่ได้มาพูดตำหนิอะไรนะครับแต่พูดตามหลักวิชาของอริยศาสตร์ สิ่งเหล่านี้เนี่ย เห็นชัด นะครับก็เลยเป็นตัวอย่างที่จะยกมาให้ ฟังยกมาให้ดูว่าที่มนุษย์มีความเชื่ออย่างไรทำอย่างนั้น จนกระทั่งติด เป็นนิสัยเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า เป็นตัวอย่างของว่าเชื่ออย่างไรก็ทำอย่างนั้น นะครับ เราจะเห็นว่าในสังคมทั่วๆไปเนี่ย ก็จะมีความเชื่อ หรือมีการกระทำเยอะแยะไปหมด แต่ตะกี้ที่พูดไปนั้นนะอาจจะเป็น ภาพที่เรียกว่าอาจจะมองเป็นภาพลบ นะครับก็คือว่า พยายามจะเอาตัวเลขมาแทงหวยนะครับมีการไปขูด ต้นไม้นะครับ ก็จะหาเลขอันนี้ก็เป็นความเชื่อหรือการกระทำที่ มองในด้านลบ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยในด้านบวกก็มีนะครับ เช่น ประเพณีต่างๆเนี่ย ประเพณี สงกรานต์อย่างเงี้ยนะครับ เราก็มีความเชื่อว่าการ สาดน้ำการสงน้ำในวันสงกรานต์เนี่ย จะทำให้ชีวิตประสบแต่ความสุข นะครับ อันนี้ก็เป็นการย้ำคิดย้ำทำชนิดหนึ่งนะครับเป็นการเสพติดชนิดหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ เรียกว่า มองในด้านบวก นะครับ แต่ในแง่ของอริยศาสตร์แล้วมันเป็นเรื่องของการเสพติดความคิดความเชื่อทั้งนั้นนะครับ ในอริยศาสตร์เนี่ยเวลาเราพูดระดับสูงเนี่ย บางทีเนี่ยหลายคนอาจจะ ไม่อยากจะฟังนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการกินเจเนี่ย ในระดับที่สูงขึ้นไปเนี่ย จริงๆการกินเจก็จะทำให้จิตใจสงบ นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในระดับอริยศาสตร์นี่ก็เป็นเรื่องของการเสพติดความเชื่อ นะครับ แล้วก็เป็นการกระทำที่ เรียกว่าเป็นการเสพติดจากการเสพติดเช่นกัน เพราะฉะนั้นว่าจริงๆแล้วในโลกมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆประเพณีต่างๆอริยธรรมต่างๆนะครับ ที่มนุษย์จะปรุงแต่งกันไป นะครับ จะเป็นภาพที่สวยงามก็มีภาพที่ไม่สวยงามก็เยอะนะครับ อันนี้เพียงแต่ยกตัวอย่างขึ้นมาว่า เบื้องหลังของ ความเชื่อ นะครับเบื้องหลังของความเชื่อ มาจากการทำงานของจิตใจเหล่านี้ทั้งนั้นนะครับ มาจากการเรื่องของ กรรมการปรุงแต่ง นะทำให้เกิดการรับรู้ นะครับแล้วทำให้เกิดการสัมผัสรู้ มีการจำได้ว่านั่นเป็นอะไร เกิดความรู้สึกเกิดขึ้น สุดท้ายก็จะเกิดการเสพติด นะครับ การเสพติดนี่เองที่ทำให้เกิดความทุกข์ ก็สิ่งที่พระพุทธเจ้าสรุปไว้ตรงนี้ นะครับ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยในวงกลม ทั้งหมดเนี่ย นี่คือ การทำงานโดยย่อของขันธ์ห้า นะครับ ซึ่ง ถ้ามีโอกาสนี่จะพูดรายละเอียดต่อไปว่าไอ้ที่ว่าขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันบ้าง นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คงจะ พูดสรุปในประเด็นที่ว่า มนุษย์มีความเชื่อ แล้วก็เชื่ออย่างไรก็ทำอย่างนั้น นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะมองในแง่ ที่เป็นลบเนี่ย สิ่งที่มนุษย์ใช้ความเชื่อ หรือการกระทำเนี่ย มักจะไปในทางที่เรียกว่างมงายนะครับอันนี้คือข้อสรุปของ คืนนี้ที่จะพูดประเด็นนี้เลยนะครับ เรื่องของการย้ำคิดย้ำทำในประเด็นต่างๆเรื่องของความเชื่อการกระทำตามความเชื่อ เราจะเห็นว่าใน มนุษย์ ระดับทั่วๆไปเนี่ย เรียกว่าจะระดับที่ยังไม่พัฒนาเนี่ย ก็มักจะมีคำที่เรียกว่างมงาย นะครับก็คือความเชื่อที่งมงาย การกระทำที่งมงาย นะครับซึ่งเราก็คงไม่วิจารณ์มากจนกระทบกระเทือน คนทั่วไปแล้วครับนะครับ แต่ในเชิงความรู้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ควรจะมีความเชื่อ หรือการกระทำที่ พัฒนาสูงขึ้น นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการกินเจเป็นต้นนะครับ หรือการทำบุญการมีประเพณีอันดีงาม อันนี้ก็จะเป็นการเสพติด ความเชื่อหรือการกระทำที่ค่อนข้างจะ เป็นด้านบวก นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ในทางอริยศาสตร์เนี่ย เราถือว่าเป็นเรื่องของ ชาวบ้าน นะครับก็ตาม แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม หล่อเลี้ยงจิตใจของมนุษย์ทั้งโลกอยู่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะมีความเชื่อหรือการกระทำที่ ค่อนข้างที่จะเป็นแบบชาวบ้านมากๆเลยนะ เช่น การที่ไปขูด เลขตามต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ หรือการที่จะพยายามที่จะไปดู หยดเทียนในขันน้ำมนต์เพื่อจะมาแทงหวยอย่างนี้นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นเรียกว่าอันซีวิไลซ์ก็เกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นใน พุทธศาสตร์ถึงแบ่ง ออกเป็นสองระดับ ก็คือในระดับ ชาวบ้าน ซึ่งยังมี กิเลสตัณหาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นระดับที่เป็นอริยะ ขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นผมถึงมีความประสงค์ที่จะพูดเฉพาะด้านที่เป็นอริยะ นะครับ ก็เลย ตั้งหัวข้อเป็นอริยศาสตร์นะครับ แล้วก็เพิ่มมา 4.0 เพื่อจะเอามาพูดให้มันทันสมัยในยุคปัจจุบันเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะได้อธิบาย จุดประสงค์ นะครับ ของคืนนี้ที่พูดในหัวข้อ ย้ำคิดย้ำทำนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในระดับการ ที่เรียกว่าย้ำคิดย้ำทำเนี่ย เราก็จะเจอในคนที่ ค่อนข้างที่จะเรียกว่า hardcore ก็ได้นะครับในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งเราอาจจะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ในสังคมบ้าง นะครับ ถึงแม้ว่าถึงจะไม่ ทำให้ถึงระดับที่ว่ามีความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจก็ตามเนี่ย เช่นยกตัวอย่างเรื่องของทางการเมืองเนี่ย นะครับ ก็จะพบว่าบางคนเนี่ยมีการย้ำคิดย้ำทำในเรื่องการเมืองค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ หรือการกระทำที่ น่าจะเป็นอิสระ นะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยความขัดแย้งในสังคมเนี่ยก็จะทำให้หลายคนเนี่ย ไม่มีความสุข นะฮะ จากจริงๆแล้วก็คือเรื่องความการย้ำคิดย้ำทำทางเรื่องการเมืองนั่นเอง นะครับ ในปัจจุบันซึ่งเราอยู่ในโรคระบาดเนี่ยนะครับ ในโรคระบาดโควิด -19 เนี่ย เราจะเห็นปัญหาของการย้ำคิดย้ำทำนะครับ แตกต่างกันไปในสังคมโลกหลายแห่งเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของการใส่แมส นะครับหรือการป้องกันโรคระบาด ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย ฝรั่งก็มีความเชื่อหรือการกระทำในเรื่องของโรคระบาดนี่ คนละเรื่องคนละราวกับเราเลยนะถ้าเทียบแล้วเนี่ย เรายกตัวอย่างเช่น ฝรั่งส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อเรื่องการใส่แมสนะฮะ ไม่เชื่อเรื่อง keep social distancing นะครับการอยู่ห่างๆกัน นี่ฝรั่งมันไม่เชื่อเลยนะครับ ผมเห็นว่าจริงๆแล้วบางสถานการณ์เนี่ย ความเชื่อหรือการกระทำบางอย่างเนี่ย มัน ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ก็จริง แต่ว่าผล ซึ่งเกิดขึ้นมันก็แตกต่างกันไป นะครับ โชคดีที่พวกเราเนี่ย เชื่อ การแพทย์ ว่าการใส่แมส การอยู่ห่างกันการอยู่พยายามอยู่ ในบ้าน นะครับ ทำให้พวกเราเนี่ย รอดปลอดภัยจากโรคระบาดมาจนบัดนี้นะครับ แต่เมื่อเทียบกับฝรั่งเนี่ยฝรั่งไม่เชื่อครับ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ความจริงฝรั่งก็ถูกหล่อหลอม มานานหลายร้อยปีแล้วครับในเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่า จิตวิญญาณเสรี นะครับ ฝรั่งมีความเชื่อจากเรื่อง เจตจำนงเสรีเนี่ย มาจากคัมภีร์ไบเบิลนะครับ คือเรื่องของ free will ฝรั่งมีความเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ย ให้อิสระเสรี แก่มนุษย์ ที่จะเชื่อ หรือจะทำอะไรตามอิสระ นะครับ จริงๆแล้วประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ก็ถูกต้องนะครับในเรื่องของคำสอน เพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ย จะเชื่อในเรื่องของอิสระเสรีภาพ ซึ่งมาในรูปของการปกครองที่เราเรียกว่าประชาธิปไตย นะครับ หรือแม้กระทั่งทางเศรษฐกิจเนี่ยทางเศรษฐศาสตร์ก็จะเชื่อในเรื่องของ การค้าเสรี นะครับ แล้วก็เชื่อในเรื่องของอิสระภาพสิทธิมนุษยชนเนี่ย อันนี้คือพื้นฐานของฝรั่งนะครับ ซึ่งอยู่ในหัวข้อของ Free Will นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการหล่อหลอม สังคมฝรั่งให้มีความเชื่อในเรื่องของอิสระ แต่บังเอิญว่าในภาวะ โรคระบาด ซึ่งว่าไปแล้วนี่จริงๆก็ไม่ต่างจากในภาวะสงครามนั่นเองนะครับ ภาวะวิกฤตเหล่านี้เนี่ย มนุษย์จะต้องมีอิสระเสรีที่ลดลงครับ นะครับ แต่เมื่อฝรั่งเขามีความเชื่ออย่างนี้อยู่ในวัฒนธรรมของเขาเนี่ยมาเป็นพันปีเนี่ย เมื่อเวลาเจอโรคระบาดหรือเป็นวิกฤตแบบนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจว่า โรคระบาดของเขาเนี่ยจะคุมยาก นะครับซึ่งตัวเลข เราก็เห็นแล้วว่า มนุษย์เนี่ยของฝรั่งเนี่ยการระบาดนี่แพร่หลายไปเร็วมาก อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับว่า มนุษย์เชื่อสิ่งใดก็จะทำสิ่งนั้น นะครับแล้วก็ความเชื่อหรือการกระทำเนี่ย มันก็จะ ฝังตัวอยู่ในสังคม ซึ่งออกจาก เมื่อรวมออกมาแล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรม หรือความเชื่อทางสังคมนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นศาสตร์ทางสังคมวิทยาไปเลย นะครับแต่ว่าในพื้นฐานแล้วเนี่ย การทำงานของจิตใจของแต่ละคนเนี่ย เป็นเครื่องอธิบายว่าทำไม มนุษย์ถึงมีความเชื่อแตกต่างกันไป ทำไมเชื่อคนละอย่างก็มีกระทำคนละแบบก็มี นะครับ เพราะมนุษย์มีกิเลสตัณหาซึ่งก็แตกต่างกันไปการหล่อหลอมต่างๆก็แตกต่างกันไป นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เราได้ข้อสรุปว่า ความเชื่อ หรือการกระทำเนี่ย มันล้วนแล้วแต่เป็นการเสพติดทั้งนั้นนะครับ ถ้าให้ดีแล้วเนี่ย เราต้องลดการเสพติด ตะกี้ผมลืมพูดไปว่าในภาษาเดิมของเรานะครับ การเสพติดเนี่ยมาจากศัพท์คำว่าอุปาทาน ซึ่งเราแปลในศัพท์เดิมว่าการยึดมั่นถือมั่น ก็จะมีการยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความเชื่อ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของการกระทำเป็นต้น แต่การยึดมั่นถือมั่นเนี่ยบางที มันฟังแล้วมันแปลยาก มันฟังแล้วเข้าใจยาก นะครับ แต่ถ้าเมื่อใช้คำว่าเสพติดเนี่ยเราจะเข้าใจและนำมาปฏิบัติได้ นะครับ เพราะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยของมนุษย์เนี่ย ก็ต้องใช้หลักการของการเลิกยาเสพติด ซึ่งเราจะพูดละเอียดทีหลังนะครับในแง่ของการปฏิบัติว่า เราจะเลิกการเสพติดได้อย่างไร นะครับ สำหรับคืนนี้ก็คงจะ สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอลาทุกท่านไป ก่อนนะครับสวัสดีครับ